และรถแม่ของกูอะ เราจะรู้ยังไงขนาดเท่าไหร่เฮีย กูอยากได้ R8 มา สัตว์200 Robux เฮีย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเขามีรถวะ อ๋อโอเค ใส่เกียร์ไง ขับไปทางไหนกันนี่ 25 Robux ไอสัตว์25 Robux กูไม่ขับบนถนนดิ ก็เธอรู้จักฉันดีแล้วเธอจะอยู่แล้วเอาอะไรเหี้ยที่ขับย้อนสอนคืออะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวนะกูมาผิดทางเหรอเนี่ย เอาเย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่เสียหลักรถเสียหลัก กูมาผิดทางเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยขับสวนกูหมดเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยรอกูด้วยดิเฮ้ย กูถูกทางแล้วนะ น้องเปลี่ยนเบรกให้พี่หน่อย เป็นไงเป็นไง แล้วฝนตกอย่างหนักอะไอ้เหี้ย พันล้านหนึ่งไอ้เหี้ย1.5 ล้านไอ้สัตว์6 ล้านไอ้เหี้ย75 ล้าน4 แสน15 ล้านโอ้ กูเสียไป25 Robux ไอ้สัตว์ต้องเล่นให้คุ้มสิวะ ถ้าเธอรู้จักฉันดีเธอจะแน่นอน เอารถไฟไม่ได้วะ แล้วทำไมกูมาเป็นคลิกซ้ายขับล่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
User joined your channel.
เฮ้ย อะไรอ่ะ เบิร์ดนี่ก็
ทำอะไร
อ๋อ ขับรถอยู่พี่
เอาไปเล่นได้ดีแล้วเหรอ
เล่นจน ชนะไม่รู้ชนะไงแล้ว
แค่
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
กูไปดูวิธีไอ้เหี้ยนั้นมาเล่นแล้วเว้ยเต๋
ว่าไงพี่
ไอ้มึงจำได้ป่ะที่เราแพ้เมื่อวานอะที่มันเล่นมิยะ
อ่า
มัน wind walk ไปกลางเว้ยแล้วมันก็วิ่งกลับเว้ย คือมันเร็วมากอะตัวมันอะตัวมันวิ่งเร็วอะ
ไม่แต่ wind walk มันต้อง30 วินะ cooldown อ่ะ
ถ้ามันกดใช้ไปเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่ามัน wind walk ก็จริงแต่หมายถึงว่ามันจะ wind walk บ่อยขนาดนั้นเหรอ
เออมันก็แบบข้ามเลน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 คือ creep มันมาแบบแต่ละรอบคือสมมติมึงตีเลนกลางเสร็จใช่ป่ะ creep เลนขวามันยังไม่หมดอ่ะคือ มันพอดีกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะเว้ย
มันหาเงินเก่งจริง
เออ
มันดันเก่งจริง เห็นพี่วนอยู่นะ
กูแค่ กูลองตัวไปเรื่อยอะ อยากลองเล่นแบบตัวแบบอื่นๆอะไม่อยากเล่นตัวเดิมอะน่าเบื่อ
อืม เออ แล้วเป็นไงเจอตัวอะไรที่มันถูกใจปะ
กูเล่นไป อืม ไม่เจอเลยแต่ละตัวเล่นยากเกินว่ะ
มี มียาไม่เล่นมียา
ถ้ากูไม่ได้เล่น carry กูเล่น carry
เล่นแครี่ วันนี้มีคนเอาเสนอเอาไอดีไทยมาให้ ได้ดูเต็มอะ
ได้เหรอ
เออแต่หายไปแล้ว หมายถึงว่าไอวินมันจะไป
เออ
ขอรายละเอียดมาแต่มันก็หายไปอะ
หลับเปล่า
เธอบอกเธอไม่สนใจนะไม่เธอต้องไม่คิดก่อน เล่นเกมนานเกินมาถึงว่า ไม่ถึงว่า เวลาเนี่ยนะ เวลาแรงสูงๆแล้วพอมาเล่นอ่ะกว่าจะจบเกมอะ
20 นาทีอ่ะกูเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนานชิบหาย
คือถ้าเล่น carry เทพๆแม่งไต่แรงได้มันเลยนะ
อืม วันนี้ไก่25ดาวแต่ไม่ไหว
ป้าเหรอ
ล้า